เจ๊นุกบารมีมหาเฮงก็ไลฟ์เหมือนกันนะนี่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 ปล่อยเลขเด็ดรัฐบาลไทย
ตัวอะไรก็ได้แตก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 เข้าเลขเจนุกเด้องวดนี้เด้อ
16 ธันวาคมนี้ โดยโชว์เลขเด็ดให้แฟนคลับได้แคปภาพ อุ๊ย ยังไงไปดูกันค่ะ
มาขอคนร้าน สาธุขอ สามตัวตรงสามตัวโต๊ะสามตัวอะไรก็ได้แตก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 เข้าเลขเจนุกเด้องวดนี้เด้อติดเลข235ไปด้วยเด้อ มา
235เนี่ยเจนุกบอกว่าติดไว้ละกันเจนุกชอบนะ แต่เลขที่โชว์ก็มี293 29 49 39
สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC วินัย Channel เป็นไงกันบ้างครับมีใครถูกกันบ้างไหม อ่ะ มีใครรวยมีใครหมานกันบ่ มีผู้ใดปังๆกันแน่ ส่งเสียงกันหน่อยสิมีคนใดกันปังกันบ้าง แอดมิน ที่ปล่อยไปนะแอดมินก็ ไม่ได้ย้อนเข้าไปดูนะว่าเจ้าว่า มีของใครเข้าบ้างแต่แอดมินจำได้ของกรกาฬสินธุ์ นะมีที่มีเข้านะ ที่แอดมินจำได้น่าจะมีอยู่3สำนักหรือไงเนี่ย3หรือ4สำนักนี่แหละนะที่แอดมินจำได้นะ ที่พอจำตัวเลขได้นะ แต่ที่จำตัวเลขไม่ได้ก็ไม่รู้เพราะว่า แอดมิน เวลาแอดมินลงคลิปไปแล้วแอดมินจะลบนะลบคลิปทิ้งลบคลิปทิ้งเพื่อว่าไม่ให้เครื่องมันเต็มนะก็เลยไม่รู้ข้อมูลว่า มีสำนักไหนเข้าบ้างนะ ถ้าแอดมินจะรู้ก็คือ ตัวเลขที่แอดมิน พอลงคลิปเสร็จแอดมินก็แคปตัวเลขเอาไว้นั่นอันนั้นถึงจะรู้นะถ้าไม่ได้แคปตัวเลขเอาไว้ก็ ไม่รู้นะเพราะว่า ไม่ได้เข้าไปดูคลิปตัวเองนะเพราะว่าดูคลิปตัวเองไม่ได้นะ ก็ไม่รู้เจ้าไหนเข้าว่า ก่อนอื่นก็ฝาก FC ไว้หน่อยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ กดกระดิ่งติดตามวินัย Channel ไว้ด้วยนะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แอดมินเสียดายมากเลยนะแอดมินเสียดายมาก เสียดายอะไรรู้ป่ะ เสียดายเลขอายุพ่อแอดมินนะ อายุพ่อแอดมิน พ่อแอดมินเสียไป เมื่อวันที่19เมื่อวันที่19ของงวดที่แล้วนะ เสียไปวันที่19แล้วที่แอดมินปล่อยคลิปไปบอกว่าเลข83กับเลข51นะถ้าใครที่ติดตามคลิปแอดมินนะที่แอดมินปล่อยไป551กับ83บอกว่าถ้าหวยออกเลขนี้แอดมินจะบอกว่ามาจากที่ไหน แต่ถ้าหวยไม่ออกแอดมินก็จะไม่ได้บอกนะ ปรากฏว่างวดที่แล้วมันออก82นะข้างบนมันออก258ข้างล่างมันออก82งวดที่แล้วนะ พองวดนี้ ออก83ตรงๆนะเป็นเลข อายุพ่อแอดมินนะพ่อแอดมินเสียไป งวดที่แล้วนะแอดมินไม่ได้ตามนะ งวดที่แล้วนี่ซื้อ83นะ ทั้งรัฐบาลนะแล้วก็ทั้ง เอกชน นะ ทั้งรัฐบาลและเอกชน ซื้อไว้เต็มเลย83งวดที่แล้วนะเพราะว่าเป็นอายุพ่อแอดมิน แต่งวดนี้ไม่ตามนะเพราะว่าเห็นว่างวดที่แล้วมันออก82แล้วก็เลย คิดว่า83ก็คงไม่น่าจะมาอีกก็เลยไม่ตามนะ ปรากฏว่างวดนี้มาอายุพ่อแอดมินเต็มๆเลย83ปี นะ ก็มีของกรกาฬสินธุ์เข้าตรงๆนะ35นะกรกาฬสินธุ์เข้า35ตรงๆเลย นะ แล้วก็ มีของอาจารย์วชิรศักดิ์ นะอาจารย์วชิรศักดิ์เข้าบนล่างมา2งวดซ้อน นะเข้าบนล่าง2งวดซ้อนงวดนี้เข้าแค่ล่างอย่างเดียว นะเข้า83ล่างงวดนี้83ตรงๆของอาจารย์วชิรศักดิ์นะงวดนี้เข้าล่างอย่างเดียว บนไม่เข้านะ บนไม่เข้า แล้วก็มีเลขของเจนุก นะมีเลขของเจนุก เจนุกนี่แอดมินไม่ได้ปล่อยคลิป สายด่วนเจนุกนะ ถ้าปล่อยคลิปสายด่วนเจนุกก็ นะ FC ก็คงจะได้กันอยู่อีกนะ เพราะว่า เจนุกแกปล่อยสายด่วน เจนุกปล่อย 10:30 นะแกปล่อย 10:30 แล้วแอดมิน เอาคลิปมาตัดต่อ เสร็จ 11:30 แอดมินก็เลยไม่ปล่อยเพราะว่ามันใกล้จะเที่ยงแล้วอ่ะ ใกล้จะเที่ยงแล้วเพราะว่าถ้าปล่อยไปคนก็ หาซื้อกันไม่ได้แล้วแอดมินก็เลยไม่ปล่อยนะ สองตัวแตก83นะของเจนุกสายด่วนแต่ว่า3ตัวไม่แตก แต่ว่า3ตัวนี่ แตกไอคลิปที่ปล่อยไปคลิปก่อนนะคลิป ที่แอดมินปล่อยไปเมื่อ 5-6 วันก่อนนู้นน่ะนะมีคลิปนั้นน่ะที่เจนุกแตก
เจ๊นุกบารมีมหาเฮงก็ไลฟ์เหมือนกันนะนี่ปล่อยเลขเด็ดรัฐบาลไทย
แต่ว่า ไม่ ได้ลงเลขนะ
16 ธันวาคม
ไม่ได้ลงเลข
แตกเข้าเลขเจนุกเด้
นี้ โดยโชว์เลขเด็ด
เพราะว่า
องวดนี้เด้อ
ให้แฟนคลับได้แคปภาพอุ๊ยยังไงไปดูกัน
เจนุ กแกลงเลขให้
ขอคนร้าน
ค่ะ
293 นะที่แกเขียนเลข
สาธุขอ สามตัวตรงสามตัวโต๊ะสามตัวอะไรก็ได้แตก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 เข้าเลขเจนุกเด้องวดนี้เด้อ
293 แกลงให้ 293 แต่แกพูดบอกว่าให้ติดไว้ด้วย 235 นะให้ติด235ไว้ด้วย
ติดเลข 235 ไปด้วยเด้อ มา
ก็คือเข้าตรงๆอ่ะ 235 แต่ 235
235 เนี่ยเจนุกบอกว่าติดไว้ละกันเจนุกชอบนะแต่เลขที่โชว์ก็มี 293 29 49 39
แกไม่มั่นใจเจนุกแกไม่มั่นใจแกก็เลยไม่เอาเลขลงแต่ว่าแกให้ ลงเลข293นะ293แกให้ลง แต่ว่า235นี่แกไม่ได้เขียนลงให้แต่แกพูด ไว้พูดให้บอกว่า ให้ติดไปด้วยเลข235นะแกเลขเจนุกแกชอบ นะแต่ว่ามันไม่เข้ากระสูตร นะ ไม่เข้ากระสูตรที่เลข5นะ เจนุกแกก็เลยไม่เอาแกก็เลยเอาแค่293นะ แต่ที่แกพูดมานะ235ตรงๆเลยนะตรงๆเลย ก็มีท่านใดได้กันบ้างเนาะแอดมินก็ไม่ได้เข้าไปดูคลิปว่ามีสำนักไหนเข้าบ้างนะแต่ที่แอดมินจำได้ก็มีอยู่แค่นี้แหละนะ ที่จำตัวเลขได้นะ เพราะว่าแอดมินไม่ได้เข้าไปย้อนดูคลิปตัวเองนะเพราะว่าดูคลิปตัวเองไม่ได้นะ เพราะว่ามันผิดกฎนะผิดกฎ เวลาโฆษณามันขึ้นแล้วมันผิดกฎ นะ แต่ที่จำได้ก็นี่แหละมีของกรกาฬสินธุ์มีอาจารย์วชิรศักดิ์นะมีของเจนุก มีอายุพ่อแอดมินที่แอดมินปล่อยไปงวดที่แล้วมันไม่ออกนะมันมาออกเอางวดนี้ นะ ที่แอดมินเฉลยไปงวดที่แล้วนะว่าอายุพ่อแอดมิน83 ปีนะ แล้วก็เลข51ก็คือ รถที่ขน รถที่ขนศพพ่อแอดมิน นะเลข51แต่อายุ83 ปีมาออกงวดนี้งวดที่แล้วแอดมินซื้อ83ออกงวดนี้เฉยเลย <laughs> บางคนเขาก็ได้อยู่นะบางคนเขาก็ตามอยู่แต่แอดมินไม่ตาม นะ แอดมินเป็นคนซื้อหวยไม่ค่อยตามหรอกนะ คนอื่นเขาก็ได้กันอยู่นะแฟนแอดมินเขาก็ได้60 บาทนะแฟนแอดมินเขาก็ได้อยู่ แต่แอดมินไม่ตามนะ ก็เดี๋ยว งวดหน้าลองเอาใหม่นะว่ามาสำนักไหนจะเข้ากันอีกนะ ก็เดี๋ยวจะเอามาปล่อยคลิปให้ ส่วนน้องนักรบงวดนี้หลุดนะหลุด เข้า6 งวดซ้อนแล้วหลุดเลยงวดนี้นะงวดนี้งวดที่7หลุดน้องนักรบ งวดที่7หลุดนะเดี๋ยวงวดหน้า งวดที่8จะเข้าอีกหรือเปล่านะ เดี๋ยวแอดมินจะงวดหน้าแอดมินจะขึ้นไปนะขึ้นไปถ่าย อาจจะถ่ายทอดสดเลยงวดหน้านะอาจ เพราะว่าแอดมินจะขึ้นไปวันที่ ขึ้นไปหาน้องชายวันที่ 30จะขึ้นไปหาน้องชายวันที่30แล้วหวยมันก็ออก30ด้วยใช่ไหมวันนี้หวยจะออก30แอดมินก็กะว่า จะถ่ายทอดสดน้องนักรบวันนั้นเลยนะ ถ่ายทอดสดวันนั้นเลย เพราะว่า แอดมินจะไม่ให้เขาถ่ายวิดีโอมาวันนี้แต่แอดมินจะขึ้นไปถ่ายทอดสด นะ ยังไงก็ มายินดีกับ FC นะเผื่อท่านใดที่ได้ก็ยินดีด้วยนะ ท่านใดที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรสู้กันต่อนะสู้กันต่อ วันนี้ไม่ได้เดี๋ยวงวดหน้าก็อาจจะได้นะ โชคของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะ วันนี้ก็มาคุยกันแค่นี้นะครับยังไงก็ฝาก FC ไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย นะฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้หน่อยนะ ฝากดันช่องให้นิดหนึ่งนะ <laughs> วันนี้ก็ลาไปก่อนนะเอาไว้งวดหน้า ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีได้ฉลองปีใหม่กันนะ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ